ก็ได้อิหยังก็ได้แต่กี้ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้
มี ไอเอส โอ บ่
มันต้องอยู่ในใบโบรชัวร์ของมัน
อืม
ต้องอยู่ในโบชัวโบชัวเขาให้ไว้บ่โบชัว
บ่บ่ได้ให้ครับ
บ่ได้ให้ไว้ซ้ำ
เขาบ่ให้หยังเดี๋ยวเดี๋ยวเราบ่งจะบ่งจักว่าซิมอยู่หม้องใดอยู่หม้องใดมันสิไปฮู้เราก็บ่ <laughs> เขาเขาเขาไปแกะของเขาก็บ่ได้นะเพราะมันเป็นของเขา
เออมันมีฝรั่งมาเบิ่งของผมแล้วกดของผมแล้วเอิ้นสร้างมาเฮ็ดให้ยังได้ จังได๋ล่ะ
ผลิตอินเดียอันเนี้ย
อ่าอินเดียเนี่ยของอินเดียอินเดียได้ใช้ได้ระบบทางไกลแต่บลูทูธบ่ได้ที่เขาว่านั่น
แต่มันได้อยู่ช่วงแรกๆประมาณ
บ่บลูทูธหมายว่าถอดซิมออกใช้ได้บ่
ผมบ่เคยเฮ็ดเลย
อ่าต้องถอดซิมเข้ามาบลูทูธนี่คือหมายว่าต่อไปซิมนี่เขา อยู่ระหว่างประกันสัญญานี่สองปี
ครับผม
เขาเขาซื้อซิมมาใส่อยู่นี่ใส่สองปีหลังจากสองปีไปแล้วนี่เบิดสัญญาแล้วเจ้าสิใส่ต่อเจ้าก็ต้อง เติมเงินมานี่เติมเงินเอา
อ๋อแบบโทรศัพท์
อ่าคันคันว่าสั่นเจ้าก็ต้องมันเป็นแบบโทรศัพท์อยู่แล้วตัวนี้เพียงแต่ว่าเจ้า
อ๋อ
คันว่าว่าเติม เจ้าก็ใส่ระบบบลูทูธ บ่มีซิมก็ใส่ได้นะเจ้าสามารถกดเบิ่งได้ว่าตัวใดใส่บ่ได้ตัวใดไฟ
อืม
เท่าใดเท่าใดนี่
ครับผม
นี่มันเจ้าเจ้าว่าเจ้าว่ามันใส่บ่ได้นี่มันก็เลยใส่บ่ได้ก็จักสิมัน
มันมันบ่ได้มันบ่ได้
เขาบ่ได้มันใส่บ่ได้ก็บ่บ่ได้ก็จักสิไปหาจังไดมันก็บ่เฮ็ดบ่ได้
ไปงั้นเราก็คงปิดไว้เราไปชลประทานดีกว่า
อ่า อ่า อ่า
เราไปโครงการชลประทาน
ว่ามันมันมีอีกตัวหนึงอยู่นี่ตัวนั้น
อยู่นะ
ตัวนี้บ่ได้แม่นได้ตัวนี้ตัวที่ว่าสิมาเบิ่ง
ไปเถอะ สองแผง ไป
อีกตัวหนึงหมูแปดว่าซั่น
อ่าไป
เปิดปิด
หมูแปด
เออคือใส่หมูแปด
หมูแปดไร่ขีหมูแปดไร่ขี
หมูแปดของเปื่อยบ่มีนะ
หมูใดก่อน
หมูแปดไร่ขี
ไล่ขี้พุ่นไล่ขี้ครับอ๋อไล่ขี้ไปพุ่นครับ
ได้ขี่
ไล่ขี้ไปพุ่น
ก็เลยไปเลยบัดนี้
ไร่ขีตำบลไร่ขีตรงโอ้ยเส้นกับถึง
ไร่ขีแล้วก็มีบันจิก
กับถึงคนเมืองนะครับ
คนเมืองพนา
ไม่ใช่ต้องเปิดหน้าผมเราเปิดโดนขนาดนี้
อ่าเปิดบ่โดนเพิ่นเปิดให้เพิ่นถ่ายรูป
เปิดจะได้น้ำท่วมเบิดเลยเปิดโดนเนี่ย
เอา ขอบคุณหลายๆครับ
เปิดทิม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
จ้า
เปิดในความชุ่มชื้นแถวนี้เนี่ย
นี่เนี่ยติดไม้ติดมือเด้ออยู่หันผมแจกไปเบิด
เดี๋ยวสิไปเยี่ยมสิโทรหาก่อนจังสิไป
มันมันหามันก็ลัดออกไปปั๊บน่ะเนาะ
นั่น
จ้า
ลงจากนี่ไปนี่ ไปพะนาเส้นมันจะได้นี่ใกล้ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนนายกก็ทำทำงานอยู่รมชน่ะเพิ่นเป็นนายกกัน
ไปเซ็นจะล้านนะนะใกล้
เนี่ยในพระราชเนี่ย
ค่ะ เราจะโกไปเรื่อยอยู่แต่ว่า